ใส่หมวกคือนักท่องเที่ยวเนี่ยสิ
อ่า
อุตส่าห์มาท่องเที่ยวประเทศลาวได้นี่
นักท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมาทางไกลอีหลีมาจอด
ตั้งไกลแม่นะสวยปะ
สวย
สวยนั่ง เดี๋ยว คนบนคลิปทุกท่านผู้ชม
อืม
ผู้ฟังที่ดูคลิป อาจจะมองว่าเราไปประเทศลาวหรือเปล่าไม่ใช่ ประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่า ไม่ใช่ คุณนั่งเข้ามาหาฉันหน่อยเหมือนคนไม่ได้รักกันรักกันจะเป็นจะตาย
ที่ ว่า อ่า อะไรนะ
ไม่รู้สิคุณจะพูด
<laughs> คืออย่างเงี้ย
เรานั่งฝั่งไทย
ที่เป็นของเราโอ้เรานั่ง
ฝั่งประเทศไทย
อ่า ฝั่งไทยเป็นของเราใช่ไหม <laughs> แต่วิวภูเขาก็เป็นยังเป็นของลาวแต่เป็นของเรา
วิวเราเอาวิวประเทศลาวฝั่งโน้นกั้นด้วยแม่น้ำ
อ่า โขง
โขง
เนาะ
โขงชีมูลไหลมารวมกันที่
โขงเจียม
โขงเจียมเกิดแม่น้ำ สองสี
สองสี อ่า
แม่น้ำ โขงและก็แม่น้ำมูลโขงสีปูนมูลสีครามโอเคเรานอกเรื่องเนี่ย
นอกเรื่อง
นั่งไปนั่งมากินกาแฟแล้วก็บ่ง่วงที่บ้านสิท้ายเนี่ย
อ่ะไทยกับไทย
อีกเลย ท้ายอีกเลย
ไทยถูกหรือไทยผิดล่ะ
ท้ายอีกแล้ว
เอาว่ามา สิไทยเรื่องหยังก็ว่ามาเถอะแม่
ท้ายมาได้ก็บ่ถูกข่อยบ่อยากท้ายข่อยเบื่อนายเจ้า
เอา
โอทนายอีหลีว่ะ
ว่า
มานั่งบรรยากาศดีๆไป
ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่เหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชา
นี่ต้นยึดข้างหน้าเป็น
เป็นต้นไผ่
ต้นไผ่โอเคข้างหลังเป็นแม่น้ำวิวสวย
อ่า แม่น้ำ ยูสุ
คืนนี้เราคาดว่าจะนอนที่นาตาลนะเนี่ย
ใช่ใช่
มาแคมปิ้งต้องนอนไม่นอนไม่ได้แก่อายุป่านนี้เราต้องหาบรรยากาศดีๆสิคะ
แคมปิ้ง เออ
เพื่อสร้างสรรค์ความสุขของเรา
โอเค
โอเคโอเคท่ายเนี่ย
ไทยเนี่ย
เจ้า
ให้คอยไทยหรือเจ้าไทย
ข่อยสิท่าย
ว่า
เมื่อกี้เจ้าไปกินกาแฟเจ้าซื้อบ่
ซื้อแล้วเนาะมาซื้อก็สิได้กินก็ให้เจ้าซื้อ
เจ้ากินข้าวเจ้าซื้อบ่
ซื้อ
เอาไปถามแน่แน่ หาซื้อบ่ได้เลยมันอีหยัง
หาซื้อบ่ได้เลยมันหยังติ
ทองเจ้าหาซื้อได้บ่
ซื้อได้
เพชรเจ้าหาซื้อได้บ่
ซื้อได้
รถหาซื้อได้บ่
ซื้อได้
บ้านหาซื้อได้บ่
หาซื้อได้
ดินเจ้าหาซื้อได้บ่
อ่า
บางหันเฮาก็ไปเบิ่งดินเนาะ
แม่น
เฮาว่าสิตั้ง
หาซื้อบ่ได้
กาแฟร้านกาแฟ
หาซื้อบ่ได้อิหยังน้อ
ยอมบ่
น่าจะหาซื้อได้บ่ได้เขาบอกว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างเด้อล่ะเขาว่า
มีแนวซื้อบ่ได้ยอมบ่
อิหยังยอม
อ้าวข่อยสิถามเจ้าคลิปนี้ข่อยถามเจ้า3อย่าง
เออ
เจ้าตอบได้2ใน3ถือว่าชนะข่อยถ้าตอบได้1เจ้าแพ้ข่อยอยู่ใต้ข่อยตลอดไปโอเค
โอเค ฮะ <laughs> อยู่ใต้ อยู่ใต้โอเค
เอาพี่ปอบนี่
<laughs> อิหยัง
เจ้าว่าคิดไปหอดใส่เนาะไปถาม
อยู่ใต้ห่มไม้ห่มตอกนี่ล่ะ
อยู่ใต้ข่อยบ่เป็นอยู่ใต้
เออ
ท่านข่อยถาม3ปัญหา
ว่า
ถ้าเจ้าถือ2ใน3 ถือสองข้อ
เออ
เจ้าชนะข่อย
เออ
ถ้าเจ้าถือข้อเดียว เจ้าแพ้ข่อยไปตลอดกาลโอเค
เออ
ข่อยถามสามหนึ่งหาซื้อบ่ได้เจ้าย่อมข่อยแล้วนะ
เออ ยอมแล้วยอมแล้ว
หาซื้อไม่ได้คืออะไรเจ้าย่อม เจ้าย่อมเป็นว่าเอาข้อสองบอยท่านเฉลยสิเฉลยสามข้อ
ยอม เฉลยเฉลย อ่า
ข้อสองหนีไปไหนไม่พ้นคืออีหยังคนเฮาทุกคนทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นมาในโลกมนุษย์เดี๋ยวข่อยอธิบายกัน
หนีบ่พ้นแม่นบ่ อ่าที่ไป
จะหนีไม่พ้นเลย แม้กระทั่งต้นไม้เจ้าก็ว่าอาจารย์เห็นบ่ต้นไม้นี่
อืม
อันนี้เป็นธรรมะนี่ต้นไม้นี่มันเก่ามันแก่มันโชคมันนะหนีไม่พ้นเลยคืออะไร
อ่า อ๋อ โอ้ยข้อยรู้แล้วล่ะ
มันหยัง
หนีบ่พ้นเลยแม่นบ่
เออ
ไปไสมันก็นำตามเจอกัน
ใช่ ทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นมา
ใช่
มีเกิดแล้วก็ต้อง
อืมไปแอบอยู่ไสก็นำตามเจอเบิดแม่นบ่ตอนนี้
ใช่ ใช่ใครจะเจอวันไหนแค่นั้น
ใครจะเจอวันไหนเนาะ
อืม
เอออีกอย่างหนึ่งคนนำตาม
คืออย่าง โอ้ย
<laughs> ไปรีสอร์ทใดก็นำตามเจอ
บ่เจ้าหนีบ่
ว่า เจ้าหนี
หนีบ่พ้นน่ะบ่
เจ้าหนีหนีพ้นได้เด้
บ่
แต่มีสิ่งหนึ่งนะอันนี้เป็นสัจธรรมเด้อข้อยว่า
เด้อไม่ยังล่ะ
ตั้งอยู่ดับไป
ไม่ยังเราตามรับ
หนีบ่พ้น
คือ
ความตาย
โอ้
คุณหนีไม่พ้นแน่ๆนะ
เจ๋ง ยังได้ขอสิให้เจ้าถือแค่ข้อเดียว
อ่า เอ้ย
ถ้าถือสองข้อจะชนะข่อย
เอ้ยถึงสองเกาะว่าหัน
เอ้า หาซื้อไม่ได้คืออะไรเจ้าผิดแล้ว
อ่าอ๋อ
หนีไม่พ้นคือความตายเจ้าถือถึงหนึ่งเหลือข้อสุดท้ายเป็นข้อตัดสิน
ถือกันบ่
เพราะฉะนั้นเจ้าจะต้องแพ้ค่อยแน่นอน
เออวะ อ๋อก่อยไทยถึงแน่นอน
รับแทนกันไม่ได้คือ
รับแทนกันไม่ได้พี่อย่างน้อวะเนาะ
ตายแท้ตายค่อยให้ค่อยตัดสินเลยหนึ่งค่อยเอาเจ้าค่อยเสียเจ้าแพ้ค่อยคิด
เดี๋ยว รับแทนกันไม่ได้
ติ๊กตอกติ๊กตอกรับแทนกันไม่ได้
รับแทนกันไม่ได้รับมรดกก็แทนกันได้อยู่อย่างวะ รับผิดเอ๊ะก็มีคนเคยรับผิดแทนกันอีกเนาะ อะไรพวกขี้โกง
ข่อยไม่ให้เวลาเจ้าดูเนี่ยเพราะว่าเขาจะให้เจ้าแพ้ข่อย
รับ รับแทนกันบ่ได้หยังวะ รับเจ้าเจ้ายุ่นมากก็รับแทนบ่ได้ก็ให้เจ้ารับแทน เอาเฉลยซะยอมแล้วล่ะ
ยอมมันบ่
เออ นี่อย่าง
สุดยอดอยู่ใต้ข่อยตลอดด้วยเจ้า อยู่ใต้ข่อยตลอดแพ้ข่อยตลอดด้วยข่อยสั่งหยังก็ต้องเฮ็ดตามข่อยเจ้าใจบ่อ้าวหาซื้อไม่ได้ก็คือบุญ
เออ เออเหรอ
ต้องทำเองคุณจะไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะบุญนี่
ต้องทำเอง อื
คุณมีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านคุณไปซื้อบุญหน่อยซื้อบุญหน่อย
ม
ไม่ได้
เจ้าไปเฮ็ดหลายๆบอกว่าแบ่งให้ไม่ข่อยได้บ่
บ่ได้
บ่ได้
ซื้อไม่ได้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ได้ มันเป็นเรื่องเฉพาะตน
โอ้
คุณทำคุณได้บุญนี่ซื้อไม่ได้เลยแลกเปลี่ยนไม่ได้บุญ
โอ้ยแม่นแม่นแม่นอีหลี ซื้อไม่ได้
หาซื้อไม่ได้คำตอบคือบุญ เจ้าแพ้เขาเรียกเขานี่
เออ เออ
หนีไม่พ้นคือความตายเจ้าได้
เออ
นะฮะรับแทนกันไม่ได้คือเวรกรรม
บ่
ไผเหตุกรรมยังใดไผเหตุกรรมยังไหวเวรยังไหวคุณได้รับ ไม่ใช่เจ้าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเรา เจ้าบอกว่า เอ้าอันเมียจ๋าเจ้าหักข่อยเจ้ารับเวรกรรมข่อยเฮ็ดต้องหันไปให้เจ้ารับไม่ได้
รับไม่ได้บ่
รับแทนกันไม่ได้เลย
กรวดน้ำไปให้รับก็ไม่ได้บ่
ไอ้นั้นเราอุทิศบุญไม่ใช่ไปรับเกณฑ์สมมติว่าเจ้าขางัวตาย
อ๋อบ่
เอ้า ข่อยบาป เจ้าเอาบาปนั้นมาโยนให้ข่อยบ่ได้เจ้าก็ต้องรับสิ่งที่เจ้าฆ่า
บ่ได้ เป็นเรื่องเฉพาะ
ไม่ใช่ อันนั้นอุทิศมันเป็น
อืม
คนละเรื่อง
คนละเรื่องโอ้ยขออภัยขออภัยเข้าใจผิด
รับแทนกันไม่ได้คือเวรกรรม คุณทำเวรอะไรไว้
อืม
คุณก็ต้องรับ คุณทำกรรมอะไรไว้
อ่า
คุณต้องรับ คุณจะยกไปให้คนอื่นไม่ได้ อันนี้
อ่า
คุณแพ้ คลิปนี้คุณแพ้ถามสามคุณแพ้สองแสดงว่าแพ้ หาซื้อไม่ได้คือบุญหนีไม่ไปไหนไม่พ้นคือความตาย และรับแทนกันไม่ได้ก็คือเวรกรรมใครทำใครได้โอเค
ใครทำใครได้เนาะโอเค
เก็บ
อืมทำดี
เรียบร้อยจ้า
ก็ได้ดีเนาะ โอเค โอ้ยดีจังเลยอยู่ดีดี